สวัสดีผู้ชมวันนี้ตาชัยทำเกาเหลานี่นี่ปีกเป็ดนะ ปีกเป็ดกลางตาชัยตุ๋นแล้วเปื่อยเลยแล้วก็เลือดเป็ดนี่ กินเกาเหลาพี่น้อง นี่ถั่วงอกตักใส่ไปเลย วันนี้กินเกาเหลากันพี่น้อง กินกับข้าว นี่ปีกเลือดใส่ไปจุกๆ เกาเหลาเกาเหลาพี่น้องมือนี้ ร้อน นี่ ผักชีต้นหอมพี่น้อง ก็เดี๋ยวกินก็ปรุงด้วยพริกป่น น้ำส้ม น้ำปลาพี่น้อง มาปรุงเลยพี่น้องนี่ น้ำส้มตาชัยตำพริกขี้หนูก็ใส่น้ำส้มลงไปนะ นี่พริกป่นพี่น้องใส่ไปเลยแซ่บๆ น้ำปลา พร้อมเสิร์ฟพี่น้องไปกินข้าวกันเลย